สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Boostergamer นะครับ แล้วก็เกมนี้ผมมาเล่นตัวของ Payna นะครับ Payna เนี่ยเป็นอดีตลูกรักเบอร์หนึ่งของผมเลยนะ มันเป็นตัว support ตัวแรกในเกม Aov ปะ ที่เป็นแบบ heal ได้อะเออ โดยส่วนตัวผมอะ่ะ ผมจะชอบเล่นตัว support ที่มัน heal เพื่อนให้ได้นะ อย่างอลิสเนี่ยมันใส่โล่มันอะไรใช่ไหมแต่ มันติดมาจากสมัยผมเล่น Overwatch เนี่ย ผมชอบเล่นตัว heal เลือดมากๆเลยนะ ไม่รู้ทำไมนะ แบบชอบเป็น healer อ่ะ เออ มันเลยทำให้เวลามาเล่นเกมอื่นเนี่ย ผมก็มักจะพยายามหาหยิบตัว support ที่มัน heal ให้เพื่อนได้ ซึ่ง Payna เนี่ยมันโดนปรับมาหลายรอบแล้วนะ skill ultimate มันเนี่ย แล้วก็ skill heal ของมันเนี่ยมันโดนปรับมาเยอะแล้วนะ เราก็จะมาดูกันว่า เฮ้ย patch ปัจจุบันเนี่ย Payna เนี่ยมันยังจะเล่นได้อยู่ไหมนะ โดย skill หนึ่งของ Payna เนี่ยจะเป็นการ heal เพื่อนและตัวเองนะครับ โดยเพื่อนที่ heal เนี่ยก็จะ heal เพื่อนที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ แล้วโดย ยิ่งเลือดน้อยเนี่ยยิ่ง heal แรงนะครับ skill สองก็เหมือนเดิมเป็นการปานกชิ่งนะครับ ส่วน ultimate เนี่ยมันก็ จะเป็นการ ใส่โล่ให้เพื่อนแล้วกันนะ ใส่โล่ให้เพื่อนกับตัวเองนะครับ แล้วก็วิ่งไวขึ้นอะไรประมาณนี้นะ โอเค ต้นเกมครับ เราโดนเก็บไปก่อนสองตัวเลยนะ ตัว Payna เนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลา เยอะขึ้น กว่าที่มันจะออนไลน์นะครับ มันมันใช้เวลานานกว่าเดิมมากๆเลย ส่วน rune เนี่ยมัน rune นี้ก็ยังไม่เหมาะกับ Payna หรอก Payna เนี่ยควรที่จะใช้วิ่งไวนะครับ แล้วก็ rune เนี่ยก็เป็นเน้นให้มันมีพลังเวทขึ้นมานะครับ ต้นเกมเนี่ยมันจะได้ฮิวแรงขึ้นนิดนึงนะ แต่เกมนี้ครับผมออกเป็นเน้นยืนนะครับ เพราะว่ายังไงแล้ว มันก็ฮิวแรงตอนเพื่อนใกล้ตายอ่ะ ตอนเพื่อนเลือดน้อยอ่ะก็ เรามาเน้นยืนแล้วกัน ยืนให้เพื่อนหน่อย เพราะฝั่งตรงข้ามก็เป็นอารัมด้วยนะครับ เกมนี้เราก็ ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะ เพราะว่ามันมันเดินตัวเดียวไม่ได้เลยนะครับ ถ้าโดนบุกเข้ามาเนี่ยก็คือตุยแน่ๆนะ ก็เลยพยายามมายืนอยู่กับตัวของเอลสุนะครับ เราเอาปิดป้อมมาด้วยนะ ซึ่งเกมเนี้ยปิดป้อมไม่ควรเอามาจริงๆแล้วอ่ะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่าถ้าอารัมล็อกเพื่อนเราในป้อมแล้วเราปิดป้อมเนี่ยเพื่อนตายแน่นอน แต่ก็ค่อยปิดหลังจากอารัมล็อกแล้วแล้วกันนะ ฝั่งตรงข้ามมันมีวาลขาดไง ล็อกไปแล้วครับจังหวะนี้ ultimate มาครับ โอ้โห โดนฉีดเลเซอร์ตุยไปครับ Wonder Woman เอาเยอะจะจัดฮะ หนึ่งเจ็ด เลยจังหวะนี้ สี่นาทีฝั่งศัตรู kill ไปได้เจ็ดเรา kill ไปได้หนึ่งเห็นอนาคตอันมืดมิดไหมครับ ก็อย่างที่บอกครับพอมันเป็น Payna เนี่ยมันผมมองว่ามันอ่อนแอลงเยอะมากๆเลยนะ เออมันไม่สามารถที่จะพาเพื่อนเดินได้พาเพื่อนบุกได้นะ เกือบตุยครับแต่ไม่ตุยนะ เอลสุแม่นจัดจัด shutdown ตัวของ Wonder Woman มาได้ด้วยครับ มันเป็นตัว roam ปกติตัว roam เนี่ย ตัว roam หรือตัว support เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเอามาเล่นกันช่วยเพื่อนทำตอนตอนช่วงต้นเกมใช่ไหม เออ แต่ตัว Payna เนี่ยผมมองว่าแบบกลางถึง late เลยแหละ ไม่รอดครับจังหวะนี้ ตายไปสามแล้วฮะ อ่อนแอจริงๆ เดี๋ยวเราคงต้องหวังเพื่อนครับ อารามเดินมานี่แบบเดินโซนลึกจะจัดครับ ป้อมบนเสียไปก่อนนะ ด้วยความที่เป็นแบบอารามมันโซนได้เก่งกว่าตัวของเรามากๆเลย ก็ได้แต่รอนะครับ รอไอเทม รอของ เอลสุเกือบตุยฮะ ไม่ใช่เอลสุนี่ไฮยาเตะ โอเค มังกรเล็กเกิดครับ เขาน่าจะกลับบ้านกันนะ เราก็ใช้จังหวะนี้ครับ เก็บมังกรเล็กไปก่อนเลย อารามยังอยู่ครับ อารามมารับแสงไปด้วยนะเมื่อกี้ เลนกลางคิวได้ครับ เลนล่างสิไม่ใช่เลนกลาง ก็พูดผิดพูดถูกนิดนึง คลิปหมดฮะ อารามอย่างเจ็บครับ ฝืนเอาป้อมไม่ไหวนะจังหวะนี้ เดี๋ยวแตกก่อน โอเคครับ เลนล่างได้ป้อมมาอยู่ครับ ปาชิ่งนกไปได้นะ นกเนี่ยถ้าแบบออกเป็นตัวของฟอร์ตี้มาช่วงต้นเกมก็จะคุ้มมากๆเลยนะคะ แต่ตานี้ผมจะออกเป็นตัวไนท์เพจก่อนนะครับ เพราะว่ามีตัวของไฮยาเตะครับ เราจำเป็นต้องออก Shield of the Lost นะ มาลดความเร็วโจมตีของไฮยาเตะหน่อย ไม่งั้นมันจะ โอ พี เกิน ปลาไหลเปลี่ยนร่างแล้วครับ เมื่อกี้ตัวมันชื่ออะไรนะ ตัวม้าเนี่ย <laughs> อยู่ๆก็ลืมชื่อตัวละคร แรมแบบแรมหมด มาแล้วครับ ตัวของว่าวขาดปามือมาครับ เรากดอันติกดฮิวไม่พอครับ ตันไปหนึ่งที ปิดป้อมไปหนึ่งรอบ หลบเลเซอร์ได้ไม่ตุยครับ ยังรอดอยู่นะ แต่คลิปเลนกลางกำลังจะมาครับ เราต้องมีเพื่อนมาช่วยเคลียร์นะ กดฮิวไปครับ ปานกไปหนึ่งที เพื่อนเราก็เกือบตายนะมาช่วยเนี่ย โดนจับมือครับ กดฮิวไปให้ให้ตัวเองเนี่ยไม่ได้ให้เพื่อน เลนล่างโดนอีกแล้วครับ เอลสุ เมื่อกี้เราติดพันอยู่ที่เลนกลางนะครับ เลยไม่ได้มาช่วย เอลสูกลับบ้านครับ เราให้เขากลับนะ วาวขาดขี่ม้าแล้วครับ ขี่ม้ามาจังหวะนี้จับมือครับ ตายไปครับไฮยาเตะ แต่ว่าเราได้ shutdown มานะครับ จังหวะนี้ยังมีเลือดอยู่ครับ ฮิวมาครับ โดนป้อมครับ ป้อมเป็นเพื่อนเรานะ จังหวะนี้จะตุยไหมโดนล็อกไปหนึ่งทีกดฮิวมาหนึ่งรอบนะครับ โหเลือดขึ้นอย่างเยอะ แล้วก็ได้อารัมไปในที่สุดนะครับ เมื่อกี้เรียกว่าจังหวะฮิวของฝั่งศัตรูนะ ช็อตเมื่อกี้คือเห็นได้เลยว่าพอเลือดน้อยเนี่ยแม่งฮิวโคตรแรง ฮิวขึ้นอย่างแรงเลยครับ จังหวะนี้โซนไปครับ เป็นเกมที่ดีนะครับ จังหวะนี้คือเราเรียกได้ว่า เอาคืนกลับมาได้แล้วนะ จากการที่ฝั่งศัตรูเขาหิวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฮิวให้อเลสเตอร์ก่อนนะ ฮิวไม่ขึ้นนะครับ น่าจะโดนตัดเลือด ปาตันไปหนึ่งทีครับ อเลสเตอร์โดนวิ่งไล่มาครับ โอเค ฮิวขึ้นแล้วนะ ทีละสองร้อย อารัมหิวครับ เรากดฮิวให้เพื่อนก่อน จังหวะนี้ใส่โล่ไปหนึ่งทีครับ เพื่อนเราเลือดแทบไม่ลดเลยจากการโดนอารัมล็อก ปานกไปฮะ ตอนนี้เราเหมือนมี slot item ของ amulet เพิ่มเข้ามานะ เออ รู้สึกได้ มันแบบปกติผมเล่น roam ทุกคนก็จะเห็นแล้วผมจะออก amulet ทุกรอบนะ แต่ตัวนี้คือประทับใจตรง skill หนึ่งครับ พยายามอัพหนึ่งนำให้เต็มนะ มันก็แบบเหมือนมี amulet อะ โดยที่ slot item เรายังเหลืออยู่นะครับ ปาตันไปหนึ่งทีเจอครับ จังหวะนี้ขี่ม้าไปเกือบตุยฮะ เข้าหลังเพื่อนเราอยู่ครับ เกือบตายครับ ไม่รอดครับ เก็บวาลขาดมาได้จังหวะนี้ไปช่วย ไปช่วยเอลสูครับ เอลสูจุกอย่างนานครับ เอลสูรอดฮิวให้เอลสูหนึ่งทีครับ กลับมายิงครับ จังหวะนี้ล็อกเพื่อนเราไปกดใส่โล่ครับ โดนล็อกไปหนึ่งทีครับ ตุยฮะ โอ้โห ช็อตนี้เรียกได้ว่าไล่ล่ากันเป็นหนังอินเดียเลย ยังได้อยู่ครับ เดี๋ยวสามวิเรามีฮิวนะครับ เราก็ฮิวให้เพื่อนไปครับ โอ้โห จังหวะนี้เลือดเกือบเต็มครับ ตอนนี้สิบประมาณสิบนาทีแล้วกัน ตัวของ Payna เนี่ยถึงจะออนไลน์ได้นะ อันนี้คือเกมตามนะครับในช่วงแรก ก็ถือว่าตอนนี้เราเป็นบ่อน้ำเคลื่อนที่ได้แบบเต็มตัวแล้ว ซื้อมาเป็นฟอร์ตี้นะครับ ไอเทมคู่บุญ ปาตันไปหนึ่งที ไม่มีอะไรครับ ทักทายเฉยๆ ตอนนี้ Wonder Woman มาครับ ตอนนี้อารัมล็อกเพื่อนเราอ่ะ ก็เราน่าจะ save เพื่อนได้ใน step หนึ่งละ กด heal ไปนะครับ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นแอททิกของเรา ศัตรูน่าจะอยู่ที่โซนบนกันเยอะนะ โอเคมากลางแล้วครับ ไม่ล็อกว่ะ ติดมือครับ ล่อมาล่อ ถ้าสมมุติว่าเรามีตัวล็อกอยู่เนี่ย แล้วเราโดนวอลขาดจับมือ พยายามล่อให้เขาพุ่งเข้ามานะ เมื่อกี้เขาแบบเหยื่อไม่ติดกับว่ะ หย่อนเบ็ดไว้แต่เหยื่อไม่มา อเลสเตอร์ตันไปหนึ่งทีครับอเลสเตอร์ โดนอารัมไล่ครับเขามีประเด็นกันอยู่ครับล็อกครับผัดกันล็อกครับจังหวะนี้อเลสเตอร์จะรอดไหมยังคงอยู่ครับแต่ว่าวาวขาดเก็บอเลสเตอร์ไปได้ครับจังหวะนี้นัวจะจัดเรามาช่วยตัวของแอสทิกก่อนนะครับยังคงยืนอยู่ครับแอสทิกแต่เราตุยครับไฮยาเตะคุณไอบิดมาเก็บไปได้ครับจังหวะนี้น่าจะเป็น ace ของทีมเรานะครับผมยิงไปไม่โดนครับโอ้โหเกือบแห้ง ดีนะที่ว่าแอสทิกออกเป็น damage ไม่งั้นตุยแน่นอน เป็น ace ของแอทริกนะครับ ตัวอารัมกับเลสเตอร์เนี่ยมันมีประเด็นกันอยู่นะ คือแบบอเลสเตอร์มันไปล็อกอารัมตายแล้วอารัมก็แค้นนะครับอารัมมันไม่ล็อกตัวอื่นแล้วมันพยายามจะล็อกแต่อเลสเตอร์อย่างเดียว เรียกแบบว่าแค้นต้องชำระไง เหยียบ trap ไปก่อนครับ ล็อกวาวขาดไปหนึ่งทีครับวาวขาดยังไล่เพื่อนเราอยู่ครับกดโล่ครับจังหวะนี้ครับ Save the World ไม่ไม่ครับยังคง kill อยู่ครับเสียไปสองตัวด้วยกันจังหวะนี้ครับใส่เกียร์หมาวิ่งเลย เอลสุออกไม่ได้ครับเอลสุน่าจะตุยครับแอสทิกกำลังมาฮะจังหวะนี้แอสทิกพุ่งไปหนึ่งทีฟันไปหนึ่งรอบตัวของดีแลกสร้างโล่ขึ้นมาครับ ulti มา จังหวะนี้เรียกว่าเสียเปรียบจัดๆนะครับด้วยความที่เราเหลือสองตัวนะฮะเสียก็อสเลเยอร์ไปด้วยกลับกลายเป็นเกมตามนะครับจังหวะนี้ได้ฟอร์ตี้มาแล้วครับเตรียมซื้อเกาะเกิด อย่างมันครับเกมนี้ โดนล็อกไปในป้อมครับแต่ว่ายังไม่ตายครับกด ultimate มาแล้วพร้อม heal ครับผมจังหวะนี้ ฟอร์ตี้ยังคงทำงานอยู่ครับ slow ไปรัวๆแต่ว่าก็อสเลเยอร์มาครับต้องเคลียร์ก่อนไปไหนไม่ได้ครับติดพันกับก็อตอยู่ ไปครับผมยังเจ็บครับตัวของอารัมครับจังหวะนี้นัว fight จัดๆให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันเพราะว่าพูดไม่ทันแล้วจังหวะนี้เราเสียไปครับไฮยาเตะคุณไอบิดเข้ามาครับอเลเตอร์ล็อกได้ครับแต่ว่าไฮยาเตะมีเกาะเกิดครับเราเกือบตายฮะจังหวะนี้ครับฮิวได้อยู่ครับ Save the World ไปเลยครับเพน่า ฝั่งศัตรูตายหมดครับเป็น triple kill ของเอลสุนะ เรียกได้ว่าเป็นบ่อน้ำครับถึงแม้จะไม่ได้ kill ครับแต่ว่ายังยืนฮิวอยู่ข้างหลังนะเฮ้ยของจองว่ะไม่ได้ kill แต่ยืนฮิวอยู่ข้างหลัง แทงให้ creep ครับจังหวะนี้ไม่งั้นเดี๋ยว ตุยแน่นอนกด heal แล้วก็กด ultimate นะครับจะได้เลือดแล้วก็โล่นะครับศัตรูเกิดมาแล้วนะครับได้แค่บาแลกเพียงเท่านั้นแต่ว่าก็ถือว่าทำให้ฝั่งเรานำมาได้นะครับจังหวะนี้ขอพักหายใจแป๊บ โอเคถ้าดูดีๆนะเพน่าสิบห้า assist แล้วนะครับอยู่เบื้องหลังทุกความสำเร็จจริงๆเป็น life coach life coach <laughs> เพน่า ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วครับสำหรับเพน่า วอลขาดมาครับจังหวะนี้โดนล็อกไปครับเขาเก็บตัวสำคัญอย่างของ เอลสุเราไปได้นะครับโอ้โหโดนล้วงกระจัดกระจายครับตายหมด ตายไปสามครับ แอคได้ไม่นานครับแป๊บเดียวตุย มาดูกันนะครับว่าเราจะ สามารถชนะได้หรือเปล่านะ มาครับจังหวะนี้ครับล็อกไปแล้วครับเกือบตายครับได้ Wonder Woman กับดีแลกมาครับ จังหวะนี้ไล่เลยครับไล่ไปครับล็อกไปแล้วนะครับ ได้อารัมมาครับเป็นฝั่งศัตรูตายสามคลิปบนขึ้นสูงครับไฮยาเตะต้องไปกันนะฮะเดี๋ยวเรากันล่างแล้วก็ตามไปสมทบ ที่ God Slayer เออเวลาจะพูดนี่แม่งต้องนึกมันมีสาม stage ไปครับ โคตรเหนื่อยเลยเนี่ยช็อต fight แบบนัวๆเนี่ย เจอแล้วครับ โดนยิงไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้เราถอยครับเราถือว่าทำสำเร็จแล้วนะเพราะว่าเราเรียก ultimate ของ วอลขาดมาได้มันจะทำให้เวลามีจังหวะ fight เนี่ยเราจะ fight ได้ง่ายขึ้นเพราะว่า ultimate ของวอลขาดเนี่ยมันจะนานมากเลยนะแล้วถ้าวอลขาดไม่มี ulti เนี่ยแป๊บเดียวตุยฮะ ล็อกไปแล้วครับผมเห็นไหมเราก็ได้วอลขาดไปอย่างไม่ยากเย็นอะไรครับเสียเกาะเกิดไปด้วยแล้วก็ตายจริงไปในที่สุดครับวอลขาด God Slayer ขึ้นแล้วนะครับจังหวะนี้ไปเอา God Slayer น่าจะคุ้มกว่าที่จะฝืนขึ้นบ้านนะครับ เราก็มาฮิวให้เพื่อนที่แท้งนะครับ ตัวของอารัมมา เพื่อนยังไปไล่อารัมอยู่ครับเราช่วยเพื่อนสักหนึ่ง step ครับผมอารัมเก็บอเลเตอร์ไปได้นะครับเรารีบเอา God Slayer ครับกด ulti ไปหนึ่งทีฮะพยายามพาเพื่อนออกครับ stun ไม่โดนครับผม ได้ไปครับดีแลกแต่ว่า แมลงสาบตายครับพยายามฮิวเลือดฮิวเลือดให้แมลงสาบอยู่โอ้โหยังขึ้นอยู่ครับจังหวะนี้แต่แมลงสาบไม่รอดครับตัวของอารัมยังฟรีอยู่ฮะอารัมล็อกไปครับผม เหลือใครเนี่ยฝั่งศัตรูหนึ่งตัววอลขาดเกิดขึ้นมาครับ God Slayer มาด้วยครับ กดฮิวให้เพื่อน ulti ไปครับรับ damage ให้เพื่อนอยู่ครับจังหวะนี้เป็นเอสของเอลสูครับแล้วก็ God Slayer เข้าไปแทงบ้านนะครับ สำหรับ Payna patch นี้นะครับก็ยังคงเล่นได้อยู่แต่ต้นเกมต้องระวังครับมันจะเก่งตรงช่วงกลางเกมนะครับสำหรับใครอยากเล่นเนี่ยก็ลองได้นะแต่ต้องกดห้านะครับถึงจะ work แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม